สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันที่เดิมเช่นเคย ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับก็มีหลายรุ่นนะครับมีหลายแบบสำหรับในช่วงก่อนสิ้นปีนี้มาแนะนำให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้ดูและก็เลือกตัดสินใจในการออกรถยนต์มือสองในแต่ละคันนั้นได้ชัดเจนและง่ายมากขึ้นในราคาประหยัดเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ อันพาน้องสุดหล่อมานะฮะ ISUZU D-MAX V-CROSS นะครับ สามจุดศูนย์ Z PRESTIGE Navigator จอ Kenwood นะครับ ตัวเนี้ยนะฮะอันก็เคยได้มีการแนะนำไปแล้วในส่วนหนึ่งตอนที่รถยังไม่ได้ล้างนะครับ รถเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงหน้า สิบหก กับ สิบเจ็ด ยังไม่ข้ามเป็นตัว สิบแปด และ สิบเก้า ถูกต้องไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยมันจะมาบรรจบในตอนที่ Isuzu มีการครบรอบ หกสิบ ปีพอดี เหมือนกับโตโยต้าครับ โตโยต้ามันก็มีตัวครบรอบ หกสิบ ปี นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยมันเลยอาจจะหายากกว่าตัวธรรมดาสักนิดนึง เราอาจจะมองว่าแบบภายนอกเนี่ยเป็นวีคงวีคออะไรพวกนี้ก็จริง แต่ถ้าเกิดอย่างในครบรอบ หกสิบ ปี ไม่ใช่ตัวพิเศษก็เป็นไปไม่ได้นะครับสำหรับอย่างหมดหน้านี้ไปแล้วก็จะกลายเป็นตัวหน้า Stealth นะครับ ก็คือจะเป็นไฟหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่ อันนั้นก็ว่ากันไปในอีกช็อตหนึ่งนะครับ แต่เราจะเอาเน้นในเรื่องของตัวช็อตปี สิบหก สิบเจ็ด นี้นะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ daylight ตัดหมอกนะฮะ กรอบตัดหมอกเป็นสีเทาดำ และก็ตัวกรอบโคมไฟหน้าเป็นแบบโครเมียมนะฮะ กระจังหน้าก็จะเป็นตัวสีเทาดำนะครับ โลโก้เป็นแบบโครเมียมเหมือนเดิม เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในเรื่องของตัวกันชนล่าง ก็จะเป็นตัวสีเทาดำเช่นเดียวกันนะครับสำหรับอย่างแบบนี้ปกติมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกต้องไหมฮะ เป็นโครเมียมบ้างนะครับ หรือคิ้วฝากระโปรงเป็นแบบโครเมียมบ้าง แต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้ทำไมถึงเป็นตัวสีเทาดำมันจะมาดูสำหรับตัวภายนอกอย่างเดียวทั้งหมดเลยเป็นไปไม่ได้ มันต้องเข้าไปดูตัวด้านในด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนเข้าไปดูด้านในเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง คันนี้ดีอย่างหนึ่งนะฮะ มีโช้คฝากระโปรงมาให้ อันนี้ถามว่าดีไหม ดีนะครับ อันชอบนะ แต่ไม่ได้ไปยุ่งกับตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ คือมันจะล็อกกับตัวด้านข้างที่ใส่ที่ฉีดน้ำฝนตรงนี้นะฮะ เครื่องเดิมๆนะครับ บอดี้เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ สีบางเดิมแห้งโรงงานนะครับคานบนคานล่างน็อตไม่มีขยับขันไขแกะออกมาทำสี ตัวแผ่นพงแผ่นเพจและพวกนี้มีให้ครบทั้งหมดนะฮะ ส่วนอย่างเครื่องยนต์นะครับ คันนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด น้ำมันเครื่องไม่มีขาด กำลังอัดไม่มีเสีย ตัวระบบ ไอ ดี ไอ เสีย ระบบทำความเย็นระบบรอเย็นทุกอย่างปกติทั้งหมดนะฮะแต่เดี๋ยวอย่างตรงนี้นะครับเราก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตัวรถด้านนอกแล้วก็สปาภายในห้องโดยสารให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะฮะสติกกงสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงครบฉนวนกันความร้อนไม่มีขาดไม่มีรุ่ยและก็ไม่มีรอยยับเยินนะครับ แผงหลังเครื่องยนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอย่างตัวนี้ท็อปสุดนะฮะเกือบล้านเป็นล้านเลยนะครับออกห้างป้ายแดงเพราะนั้นเนี่ย เอ บี เอส ก็มีติดตั้งให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะคราวนี้เรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างครับสีด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นเหลือบเลยถ้าเกิดเรามาดูเป็นตัวด้านข้างสีมันจะเหลือบเลยเพราะว่าอย่างคันนี้คือเป็นตัวสีขาวมุกสีขาวมุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวรถเก๋งไม่ว่าจะเป็นตัวรถกระบะหรือไม่ว่าจะเป็นตัวรถอะไรก็ตามแต่ ถ้าเกิดเป็นตัวสีขาวมุกออกห้างป้ายแดงต้องเพิ่มตังค์อันนี้เป็นเรื่อง standard กับรถทุกยี่ห้ออยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับบางรุ่นอาจจะเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทบางรุ่นอาจจะเพิ่มหมื่นหนึ่งบางรุ่นอาจจะเพิ่ม หมื่นห้าพัน ก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะส่วนตัวด้านข้างเนี่ยก็จะมีเป็นตัวคิ้วซุ้มล้อสีดำด้านนะครับล้อแม็กเนี่ยเป็นตัวอีกลายหนึ่งเลยเพราะว่าถ้าเกิดแม็ก all new ตัวโฉมนี้มันก็จะเป็นในอีกแบบหนึ่งสำหรับอย่างที่เป็นตัว V-Cross แต่อย่างคันนี้ตัวครบรอบ หกสิบ ปีก็จะเป็นตัวแม็กอลลอยสีเทาดำปัดเงาแล้วก็ยางอันเปลี่ยนใส่เป็นตัวของซูเมกให้แล้วนะครับ on road off road อย่างนี้เลยครับใช้งานได้ดีมากยึดเกาะถนนรีดน้ำและเป็นตัวยางปียี่สิบสองนะฮะสี่วงเบิกใหม่ไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นและไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นแม้แต่บาทเดียวนะครับไล่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะฮะเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยสำหรับกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเทาดำนะครับโลโก้ V-Cross ด้านใต้ก็จะเป็นตัวสีเทาดำอ่านะครับพวกนี้ถามว่าถ้าเกิดเอาจริงๆอ่ะเราซื้อตัว V-Cross ธรรมดาแล้วมาทำแบบนี้ได้ไหมสามารถทำได้แต่ตรงนึงครับที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถทำได้และไม่นิยมที่ทำกันนั่นคือสำหรับตัวด้านในนะครับมือเปิดสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะฮะมีตัว Smart Entry นะครับบันไดข้าง rack หลังคาพวกนี้ใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่ามันสามารถบรรทุกบรรทุกรองรับน้ำนงน้ำหนักอะไรพวกนี้ได้สบายอยู่แล้วถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าใส่เพื่อความสวยงามมันก็จะเป็นตัว rack หลังคาหรือว่าราวหลังคาในอีกเกรดหนึ่งวัสดุแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้คือมันแข็งแรงอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกแบบอย่างรถขับสี่เพราะมันจะออกในแนว Adventure ซะเยอะนะครับคราวนี้อันให้ดูตัวด้านในกันบ้างตรงนี้เลยฮะสำคัญนะครับอย่างนั้นบอกว่าถ้าเกิดอย่างเป็น accessory เล็กน้อยตัวอุปกรณ์ด้านนอกยังไงก็ทำกันได้อยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมฮะแต่เพดานภายใน ไม่นิยมทำกันอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ได้มาเป็นตัวสีดำล้วนแบบนี้นะครับคันนี้คือ V-Cross Auto โฟร์ Wheel Cruise Control มีให้ครบเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Hard Time ตัวจอเนี่ยเป็น touch screen นะฮะของ Kenwood นะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า พวกแบบกุญจงกุญแจนะฮะมีให้ครบทั้งหมด ออปชันเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวพวกแบบอย่าง หนึ่งจุดเก้า ก็คือจะมีเป็นตัวช่วยลงทางลาดชัน auto start stop เราจะเห็นตัวพวกแบบอย่างแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยหรือว่าตัวปุ่มฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับตัวตัวรถเกียร์ออโต้เนี่ยเยอะ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเกียร์ธรรมดาไม่มีนะครับ แต่ cruise control มีมาให้นะฮะ แต่ไม่ใช่เป็น Adaptive เป็นตัว cruise control แบบธรรมดา ก็คือตัวระบบควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัติ โดยแบบเป็นซิก basic เบื้องต้นนะครับ คราวนี้เนี่ยตัวประตูตอนที่สองนะฮะ เปิดได้กว้างนะครับ ถ้าเกิดเรามองจากรูปลักษณ์ด้านข้างตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูแบบสั้นหรือว่าแคบไปสักนิดนึง แต่พอมาเห็นของจริงยังไงงั้นเชื่อนะฮะ ถูกใจทุกคนแน่นอน ดูความสด ดูความสะอาดนะครับ แต่ขอเกี่ยวด้านหลังเบาะรองรับน้ำหนักได้นะฮะไม่เกิน สิบ กิโลนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะฮะเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับ อย่างตัวแขวนเบาะดงเบาะเด็กอะไรพวกนี้ก็สามารถแขวนจากตัวตอนหลังตรงนี้ได้เลยนะฮะ มือโหนมือจับมีให้ทุกมุม มือโหนมือจับมีให้ทุกมุมนะฮะรวมถึงตัวตอนหลังด้วยนะครับเนี่ยสวยมากจริงๆนะสำหรับอย่าง V-Cross คันนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ อย่างถ้าเกิด accessory เล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้เนี่ยที่มันเป็นตัวสีเทาดำแบบอย่างนี้เนี่ยมันก็สามารถใส่เองได้ แต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยนิยมใส่กันหรอก เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวแบบนี้คือมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะฮะสติ๊กเกอร์สี่คูณสี่นะครับ แล้วก็ตัว rack กระบะท้ายนะครับ จริงๆเราจะเรียกว่าเป็นตัว rack ได้ไหม ก็สามารถเรียกได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว sport bar มันจะเป็นตัว X Series ซึ่งมันจะมีตัวมุมโค้งมาแบบนี้ แต่อันนี้คือจะเป็นตัวมุมที่มันยกกระบะให้มันสูงขึ้นกว่าเดิม แค่นั้นเองนะฮะ เรียกว่า rack กระบะท้ายก็แล้วกันนะครับ เป็นภาษาชาวบ้านเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ โครเมียมเนี่ยมีรอยหน่อยหนึ่ง อันนี้เรียนให้ทราบโดยตามตรง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะมีน้ำยาขัดให้ ก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบตรงนี้ก็จะเอาตัวน้ำยาขัดให้กับลูกค้าใหม่หนึ่งรอบนะฮะ ส่วนอย่างโลโก้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว ISUZU D-MAX นะครับ แล้วก็เป็นรูปตัวโร่นะฮะ โร่นะครับ โร่เหมือนกรมตำรวจอะอะไรประมาณเนี้ย เป็นช่วงครบรอบ หกสิบ ปีนะฮะ Z Prestige นะครับ Z Prestige Navigator คันนี้คือตัวท็อปสุดเลย ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับ สวยนะ อันว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่สวยมาก เพราะว่าอย่างแบบนี้เนี่ย เราจะไปเอาตอน ปี สองพันสิบเจ็ด มันคงเป็นไม่ได้ เพราะว่าปีนี้มันปี ยี่สิบสอง แล้ว แต่เราสามารถหารถในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด แบบสภาพที่ดีที่สุดเหมือนออกห้างป้ายแดง มาไว้ในที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ได้ เพราะนั้นนะฮะได้สินค้าที่มีคุณภาพ ได้รถที่ดีที่สุด ได้รถที่พร้อมใช้งานแน่นอน เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบถูกใจ หรือว่าดูเป็นตัวแบบนี้ไว้อยู่แล้ว รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดอย่างลูกค้ามาหน้าร้านเนี่ยสามารถมาทดลองขับได้ อย่างตัวที่อันได้เคยมีการบอกไประบบขับสี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว โฟร์ Low โฟร์ High นะครับ การปรับแบบไฟฟ้าเนี่ย ISUZU จะเป็นเจ้าแรกในการเริ่ม เพราะว่าเริ่มมาจากตัวอะไรนั่นคือ มิว เซเว่น เพราะนั้นอย่างแบบนี้ถ้าเกิดอย่าง อันบอกว่าระบบขับสี่มันใช้งานได้ตามปกตินะฮะ พี่ๆบางท่านในส่วนหนึ่งอาจจะเชื่อและอาจจะไม่เชื่อ แต่สำหรับอย่างแบบนี้ในการพูดของอันก็คือ อันอยู่กับตัวรถพวกนี้ทุกวัน และมีการ test อันมีการทดสอบอันมีการทดลองขับโดยตัวอันเองก่อน และคราวนี้อันก็จะสามารถไปแนะนำพี่ๆท่านอื่นได้ สมมุติอย่างเราขับสองอยู่อยากเปลี่ยนเป็นตัวขับสี่เลยได้ไหมก็ทำได้ ในความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเกิดอย่างเป็นพวกแบบอย่าง โฟร์ High นะครับ เราก็สามารถจอดรถเข้าเกียร์ว่างได้ และถ้าเกิดอย่างตัวไฟมันกระพริบยังไม่เลิก แสดงว่าระบบยังใช้งานไม่ได้ตามปกติ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไฟค้างหรือว่าเป็นตัวไฟโชว์ แสดงว่าตัวระบบขับสี่ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าเกิดอย่างพวกนี้เกียร์ออโต้ลูกเกียร์ก็จะใหญ่กว่าตัวเกียร์ธรรมดา เราก็จะมีการเช็ครายละเอียดสำหรับตัวเกียร์ทุกเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวระบบขับสี่ระบบไฟต่างๆของตัวรถที่มันจำเป็นต้องใช้งานในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นอย่างแบบนี้นะครับ เราอาจจะบอกว่ารถไม่ได้มีการใช้งานมาเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ส่วนหนึ่งที่เราสามารถบอกได้ก็คือคันนี้ตัวปี สองพันสิบเจ็ด สวยและน่าใช้มากนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างลูกค้าที่เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้แน่นอน ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว จัดโอน ถ้าเกิดดูคลิปนี้มา อันฟรีให้ และถ้าเกิดลูกค้าดูคลิปนี้มา อันให้จอง สามร้อย บาทเท่านั้น มีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่รับเป็นเงินสด ไม่ได้มีการเดิน statement หรือรับผ่านบัญชีธนาคารเหมือนเดิม บางคนมีหนังสือรับรองเงินเดือน บางคนไม่มีหนังสือรับรองคนเดือน ไม่เป็นไรครับ เพราะนั้นเนี่ยขอให้หลาย ๆ อย่างสำหรับในสอง step แรก นั่นคืออาชีพและรายได้ ที่มันสามารถตรวจสอบได้ และมันมองเห็นอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอย่างรูปถ่ายหรือ ในการลัดคิวการทำงาน สมมุติว่าอย่างบางท่านทำเป็นอาชีพอิสระ เรารู้แล้วว่าภายในเดือนนี้เราทำอะไร เรารู้แล้วว่าภายในเดือนหน้าทำอะไร เรารู้แล้วว่าในอาทิตย์นี้ทำอะไร เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็จะรันของมันไปเองโดยอัตโนมัติ และก็สามารถออกคันนี้ได้แน่นอน ยอดจัดไฟแนนซ์ได้เกือบ เก้าแสน นะครับ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับอย่างเจ้า V-Cross ครบรอบ หกสิบ ปีคันนี้ ตั้งราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน รถเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคานี้ไม่แพงแน่นอนนะฮะสำหรับ สี่ ประตูตัวสูงเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อและเป็นตัวพิเศษอย่างแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบถูกใจยังไง รีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่แอดไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงช่องทางใดช่องทางหนึ่งที่เราสะดวกมากที่สุดก็สามารถติดต่อช่องทางนั้นได้เลยดูแล้วมีรายละเอียดดูแล้วมีสาระที่ดีก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ